สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นคลิปแรกที่จะมาลองรีวิววิธีการทำไอ พาย ที่มาจากผักชนิดหนึ่งในสวีเดนนะคะ เขาเรียกว่าราบาเบอร์ นะคะ เพราะว่าผักเนี้ยค่ะมันขึ้นตอนหน้าร้อนของสวีเดน แล้วปีที่แล้วอะค่ะพอดีว่ามีคนสวีเดนนะทำให้ทาน แล้วคือมันอร่อยมาก ปีนี้นะคะก็เลยสบโอกาสตอนนี้เป็นหน้าร้อนแล้ว แล้วก็ผักชนิดนี้ก็กำลังแบบโต คือเก็บได้ในช่วงนี้นะคะ พอดีมีน้องคนหนึ่งเอามาให้ ก็เลยว่าจะลองเอามาทำดู รสชาติมันจะแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็ทำกับขนมมันจะแบบหอมๆมันๆ มันกลิ่นคาราเมล แล้วก็ปนผสมวานิลา คือแบบมันอร่อยมากเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสนะคะ เจอผักชนิดนี้ ก็สามารถเอามาทำขนมทานได้นะคะ ไปติดตามวิธีทำกันได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เอาระบาเบอร์เนี่ยค่ะ มาปอกเปลือก นี่
You don't have to.
อ๋อ แต่แฟนบอกว่า สามีบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ค่ะ แต่เขาแบบ ปอก เพราะว่าปกติแล้วเวลาเรากินผักผลไม้ที่เนี่ยค่ะ ถ้าถ้าทำได้เราก็จะพยายามปอกเปลือก เพราะเราก็ไม่ไม่มั่นใจถึงแม้ว่าสวีเดนจะเป็นประเทศที่แบบ ค่อนข้างควบคุมในเรื่องพวกนี้ คือค่อนข้างแบบอนามัยในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะ คือไม่ค่อยให้เราใช้พวกสารอันตราย แต่ว่าก็คือยังไม่วางใจ ปกติก็เลยแบบ จะต้องปอกเปลือกทุกครั้งอะค่ะ คือพ่อบ้านนะคะเขาก็จะกังวลไปด้วย เพราะว่าเห็นเราชอบทำ ชอบปอกเปลือก ปอกเปลือกแตงกวา ปอกแอปเปิล ปอกทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็เลยแบบ พ่อบ้านก็เลยปอกไอตัวปอกเปลือกไอบัวเบอร์ไปด้วยอะค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบัวเบอร์ทั้งหมดที่เราจะเอามาทำนะคะ ประมาณห้าร้อยกรัมอะค่ะ เอามาหั่น ประมาณอ่าสี่เซนติเมตร ชิ้นละสี่เซนติเมตรนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ บัวเบอร์นี่ก็จะมีแบบ คุณประโยชน์หลายอย่างเหมือนกันนะคะ ก็คือรสชาติเนื่องจากรสชาติมันเปรี้ยวๆ เขาจะมีวิตามินซีสูง ก็เหมาะ ในการป้องกันโควิดช่วงนี้พอดีเลย แล้วก็มีแคลเซียมด้วย เท่าที่ไปเสิร์ชหาข้อมูลมานะคะ ก็จะมีวิตามิน เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทานแล้วค่อนข้างมีประโยชน์ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเมืองไทยมีหรือเปล่า แต่เท่าที่ไปเสิร์ชดูก็แบบน่าจะมีอยู่บ้างเหมือนกัน เพราะมันคือเป็นพืชที่ขึ้น เอ้ย เป็น เอ่อ เป็นพวกพืช เป็นผักที่ขึ้นหน้าร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะแบบปลูกที่เมืองไทยได้นะ วอร์มเตาอบนะคะไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศา ค่ะแล้วส่วนผสมนะคะก็จะมีตามนี้เลยค่ะ อันแรกอันนี้ก็คือน้ำตาล อันนี้ก็คือเป็นเหมือนมูสลีอะค่ะ แล้วก็แป้ง อันนี้เป็น ไซรัปเหมือนกับน้ำตาลเชื่อมน้ำเชื่อมอะค่ะ แล้วอันนี้เกลือ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลกลิ่นวานิลา อันนี้เป็นเนยนะคะ อันนี้ก็เป็นเบกกิ้งโซดา แล้วก็สุดท้ายนี่ก็คือวิปครีมค่ะ ส่วนผสมง่ายๆ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำต่อเลยนะคะ โอเค อันดับแรกนะคะ ก็ใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปก่อน ก็จะเป็นสองช้อนมูสลี่ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลสองช้อน เอ๊ะ สองอะไรนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ใส่แป้งอเนกประสงค์นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ ครึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลกลิ่นวานิลานะคะ ลงไปประมาณหนึ่งกรัม ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ ใส่ เกลือนะคะ หนึ่งกรัม จากนั้นก็ตวงเนยค่ะ ตวงลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ แล้วก็ใส่วิปครีมนะคะ ลงไป ห้าสิบ กรัม แล้วก็ ใส่ไซรัปนะคะ น้ำเชื่อม ยี่สิบห้ากรัม หลังจากนั้นนะคะ ก็ตั้งไฟ กลางๆ ไม่ต้องแรงมากนะคะ ให้ เพื่อที่จะละลายเนย แล้วก็ผสมส่วนผสมที่เป็นของเหลวเข้าด้วยกันนะคะ อืมหอมมากเลยอ่ะ